เอางี้ไปดูนี่ทุเรียนราคาตกค่ะท่านนายกคะ
เพิ่งไปดูมาหยกๆเลยนะเนี่ยที่จันทบุรีเนี่ยนะ
ราคาตก
ราคาตกแล้วเหรอฮะเออ
เพจที่ชื่อว่าเรื่องเกษตรรู้กันแค่เรา
อ่า
บอกว่าเช็ดราคาลงทุเรียนเมืองจันทร์ระยองตราดทุเรียนวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ ตั้งแต่นายกชวนกินทุเรียนราคาไม่เหมือนเดิมเพจเนี้ยพี่สมคิดด่าเลย เพจเรื่องเกษตรรู้กันแค่เราตั้งแต่นายกชวนกินทุเรียนราคาก็ไม่เหมือนเดิมราคาทุเรียนวันนี้ทุเรียนเรื่องเกษตรรู้กันแค่เราเนี่ยจากการสำรวจราคาลงทุเรียนเมืองจันทร์และยองตราดเมื่อวันที่
เออ
16 พฤษภาคมพันหมอนทองเกรด AB ขายกิโลกรัมละ135 บาท 17 พฤษภาคมหมอนทองเกรด AB ลดลงมา 10 บาทเหลือ 125 บาทจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมหมอนทองกิโลกรัมละ 120 บาท 21 กิโลกรัมละ 110 บาทลงทุกวัน สวนทางราคาทองทุเรียนหมอนทองตกทุกวันแต่ราคาทองคำขึ้นทุกวันล่าสุด
เออ
8 นาฬิกาของวันนี้ค่ะคือวันที่ 22 เนี่ยหมอนทองเหลือกิโลกรัมละ 95 บาทค่ะ หมอนทองนะคะ
เออ
ราชาแห่งทุเรียนเลยนะคะ
โอ้โห
เขาบอกว่าคุณณภัทรเสวิกุลผู้บันทึกย่างพระบาทที่ยาตราซึ่งท่านเป็นช่างภาพผู้ถวายงานการบันทึกภาพพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ 9 เวลานี้ท่านทำสวนผลไม้ท่านโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ที่สวนขายไปตอนกิโลกรัมละ 150 บาท แล้วราคาก็ตกลงมาเรื่อยๆ จนวันที่ท่านนายกไปตัดทุเรียนเหลือกิโลกรัมละ120 บาท แม่ค้ามือทองอุตส่าห์บินไปเจิมตั้งทีราคามันต้องทะยานกลับขึ้นไปสิแต่ตั้งแต่วันที่แม่ค้ามือทองไปตัดทุเรียนมันร่วงลงทุกวันทุกวันทุกวันตอนนี้ล่าสุดเหลือ90 บาท
นะไม่ใช่มือทองแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออ
อีมือเปิบ
คือไปทำไปสร้างภาพแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะช่วยเขาไง